เดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยค่ะ
นี่มันเรื่องหาแม่ในอยู่อันเจ็ดดูอยู่
<laughs> มาแล้วค่ะ ไอ้เงินบักฮานี่ มึงเขาเบาโพด รถไหมช่างนกนะคะ คูปต้า
ย่อเมียงเกรงจะตัวเมียงเกรงบาท
เตอันนี้ อันนี้ อันนี้มันอันนี้ไหน
คุณตาต้องเข้ามาแล้วครับสปอนเซอร์เดี๋ยวรีวิวให้ครับ
ฟังเลยเลย ที่นอนโต
<laughs> อันนี้คูปต้านะคะ
รุ่นรีวิว
นนนน <laughs> เรียกเรียกสิ นนแล้วแล้วมาแล้วแม่โคมาแล้ว อย่าฟันบ่อยเด้อขอร้อง <laughs> ตอนแรก
ไอ้บอได้ได้มั้
ไอ้ทุกเติร์ด
โดยว่าได้เลย
วันแรกเลยไปประเดิมประเดิมที่วัดก่อนนะ
เอาแพ็คคู่ไปเลย
อืม
มันจะไม่ตกงานแล้วตู้
เค เอ็กซ์ศูนย์สามสาม
จากกันแน่เนาะ สีน้ำค้างเลยจ้ะ
อันนี้ก็
มา
มาแล้ว
ลองกระตุกมุนรถรถบ้านเลยนี่
ทำไมมันดูเหมือนเล็กกว่าคันนี้อ่ะ
แบบพกพา
ก็มันสามตันไง
สามตัน
เออ สวัสดีค่ะ
สามตันอันนี้ห้าตันใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่ออกอันใหญ่กว่านี้อ่ะ
อ๋อเผอิญว่า รถใหญ่เขามีเยอะแล้ว
ออกกันเล็กเลย
เอากันเล็กนี่แหละ
เก็บไว้ให้ข่อยออกในเรื่องคันใหญ่
เออคอยถ่ายเจ้าออกหันละคันใหญ่
อันที่สิบหก
ช่างหิ่งถ่าซ้อมเด้อ คันใหญ่นั่น
คอยที่จะเสียนะ
เอาสิเกษียณไว้แท้จะสิมีลูกแล้วบ่
คอยเมื่อย
นี่แหละถ้าไปซื้อมือสองเขาก็ไม่ให้ซื้อ
คอยก็ว่าคอยเมื่อยละที่เทบันไดคอยขี้ข้าน
<laughs> คันบ่ค่าคานนี่คอยขยันแท้ๆล่ะ
ลงจากรถแล้ว
วี
เสียงเหมือนกันเลยอ่ะ
คือ เสียงก็ดังดีแต่วะอย่างเงี้ย ปุงกี้หน่อยเท่
มันหน่อยเกินอ่ะนะ
<laughs> มามาดูดูปุงกี้ฝั่งนี้ ดูปุงกี้ฝั่งนู้น
ขี่คอกันได้เลย
อ่ะเหรอ ลองมันขี่คอได้เผื่อมันออกแม่แพ้ลูกมาอีก
แบบแท็กเขาก็น่ารักอยู่
นี่กวมร่องได้เลยได้นี่เนาะ
จะไปขุดมันขายต่อ
มันขึ้นเทรลเลอร์นั้นได้ไหม
เดโนเว
มันขึ้นเทรลเลอร์นี้ได้ไหม
ขึ้นได้ หรือเราจะไปเปิดตัวที่อุบล
แล้วโครงการถอดบันไดก็ไม่ได้ถอดนะครับ
ไม่เคยคิดจะถอดไม่ใช่เหรอ
พอได้
ขึ้นบันได
ได้
มันเยอะ
รถดำยังได้
โอ้ กบไปกี่ครั้งเลยนะ
จอดนี่
มานี่บอก
โอ้เอากระสอบไปปูมันเปื้อน
โอ้ยให้มันเปื้อนแน่เอาออกมาใส่งาน อ๋อแล้วคือเบ
อะไรอันนี้ระเบิด
แล้วคือเบคักแน่ <laughs> มาแล้วค่ะ
คันใหม่เนาะ
ใหม่เอี่ยมมากโอ้ไฟแบบแจ่ม ออกมาทำคอนเทนต์ รับ
คอยสมัครรถขับเร็วคนขับเร็วเด้อ คอยสมัครแล้ว
น้อง น้องไม่ต้องวิ่งไปหารถคันใหม่แล้วนะ <laughs> พี่มีคันออกมาให้ถ่ายแล้ว
คอยคอยสมัครเป็นคนขับแล้ว
<laughs> โหเสียง
เออเงียบ
ทำไมพี่เดิน ทำไมมันนิ่มเทะ เข้าบ้านแล้ว โอ้ เทียบกันเลย
ไม่เอาไอ้นั่นมันจะมีแบบ
ฮะ
ก็มันไม่โดนไง มันไม่รับ
จอด
รับรถอ่ะ
โอ้น่ารักเกิน
ไอ้ตู้
ตู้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 
มันโผล่มาจากใต้รถแมคโครได้ไงวะ
เก้าเก้ามันทำอะไรของกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี่มะ
ไอ้ตู้
ตู้มานี่
อันนี้เลย
เขารู้ภาษาอยู่
เดี๋ยวรบกวนเจ้าของยืน
ภาษาเลย ไป
เลยจ้ะถ่ายรูปเราเลย
ไปถ่ายรูปค่ะ
คอยเขาช่วยเด้อ
โอ
ร่วมเฟรมด้วยก็ได้พี่
้
<laughs> บอจ้าเพิ่นใจงวดผู้เดียวเพิ่น
อ๋อ เป็นหลักฐานเลย
น่าเออ
จะไปบวชผู้เดียวไหม
ไปเออ เอ็งนั่นแหละเข้าไป
ไม่เอา
มามา
ไม่ตื่น
เอ้
อุ้ยดูสภาพดิ
ไอ้ถูกเตอเออไป ไป
โอ้
โอ้ยงามละละงามละละ
สวยเลยสวยอยู่สวยอยู่
หนึ่งสองยิ้มเออ
จ้า
ก็ประจักษ์ทายดอกเด้อฟังนี่ อันไอโฟนนี่เอาไป
มีกล่องของแถมพี่
เออโรบอลรีบที่ไหน
เตเมือดนะเอ็งเครื่องยัง
เราจะมางานแล้วเด้อ อันนี้มันคืออะไรวางที่วาง
โอ้นั่งสองคนไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคผ่าน
คือยัง
จักเหลียวเนาะ ของแถม
ของแถมเสื้อของเครื่องมือนี่ประแจ
อือ
ไปไปดี
ขอเสื้อตัวนี้
มันแค่แกเอายิงเลยเด้อ
พี่เขาไม่เอากุญแจหรอคะ
เวลาเปลี่ยนมันยังไม่ยาก
ไง สายกี่โฟน
สายเล็กๆเนาะ ไม่เอี่ยม
เป็นเอกสารตัวเดียวตัววิ่งหมด
นี่นี่ตัวหน้าบ้านเลย นี่ชื่ออะไรวะเนี่ย
กรุณาเซ็นรับรถด้วยค่ะ
ไป
ดูยังไม่จบเลย
<laughs> กรุณาเซ็นรับรถ
เคยใช้อยู่มั้งพี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ ไปได้สั่ง ขุดใส่ลูกหนึ่งบ่เจ้า
ได้งานว่าใส่เรียนไปใส่ยี่สิบเลย
วิทยุบ่ กี่เมนวิทยุเอายืมพ้อง ฮะ
อืม
เอาบ่
เหนือมาซอยจุไหมโอ้
เอาสิจูมาขึ้นน่ะบ่ท่านพ่อบ่เดี๋ยวนี้
บัว
ห่วย <laughs> มาแม่มันสิหักออกแล้วบ่ เออ ดังดีดังดีดังดี
ออกไปจะนู่นกี่โมง
เดี๋ยวมาท่านโผล่ท่านไปส่งด้วย
อ้าวคนขับจังได๋บ่จักหม่องเสียบกุญแจบาด
อืม มีเราก็ใช้ใบหน้าสแกนเอา
ระบบใหม่ รุ่นใหม่
นี่มันไม่มีที่เสียบกุญแจนะเนี่ย
สมมติว่ารถตกหลุม เอา รีวิวเบาะ เอาห้อยห้อย
พวงมาลัยอยู่กี่บ้าง
ห้อยห้อยห้อย
ไม่โคตรมีพวงมาลัยแล้ว
เออเบาอีกก็ถืออีกละ
พี่ตรงนี้มันไม่มีกุญแจหรอ
มีกุญแจอยู่กับพี่ผู้ชาย
นี่แต่
เสียบนี่
ถ่ายคลิปรวมเกมคือ
อ๋อ แค่ละ
เปิด มันงัดขึ้น
ไอ้เทได้เสริมสัตว์เลย
ใช่เนี่ย
อ่าไปแล้วค่ะซ้อนแล้ว
นี่ดู
เราเอาทำไมเราถึงตัดสินใจออกคันนี้นะ ตอนนี้งานเราเริ่มเยอะแล้ว
ลึกลับมากที่เสียบกุญแจเขาลึกลับก็เหลือเกิน
แล้วเราแล้วเขาก็จะเอารถคันนี้ไปนะคะนี่ <laughs> ไม่เรียกรถได้ไหมนี่ <laughs> เรียกรถได้ไหมนี่ อันนี้ก็ตีเทิร์น
เซ็นเอกสารรับรับรถค่ะถ้าไม่เซ็นรับเดี๋ยวเขาจะเอาไป
เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี
ก็เป็นออยเลอร์
ขึ้นเทรลเลอร์เราได้แหละเนาะ ใช่ไหม
กว้างกว่าตั้งเยอะเลย
เราจะให้สาวนุ่นรีวิว อีกหนึ่งรอบ
ขอเตะบอลก่อน
ให้ไปเตะบอลก่อนวันนี้
เอาไปออกงานที่ไหน
ไปวัดก่อน
วัดไหน
วัดบ้านทำนบพระสั่งหนึ่งลูก จะเอาคันนี้แหละไปขุด
สั่งทำอะไร
ไปวัดไม่ต้องเอาไมโครไปเนาะ
เอาตลับเมตรไปพอจบนี่ไอ้เครื่องจะนับหน้าคำนี้ พระสั่งหนึ่งลูก
อะไรหนึ่งลูก
ไอ้สะไอ้
ขอจะพูด
สระเล็กๆเอาไว้ทิ้งพวกเศษขยะเปียกเวลาวัดมีงานไง ไม่ต้องไปเทเขาขุด
เอาคันใหม่ไปเลย
เอาคันใหม่ไปขุดแล้วให้หลวงตาเจิมให้ เอาเลิกเอาชัยก่อน แน่แน่แน่ขโมยขโมยขโมยครับขโมย ขโมย
แกะเร็ว
โอ้เกินครับเกินเกินเห็นเห็น นี่กล้องจรปิดมีเด้อรับนี่เอาเก็บบันทึกไว้หมดแล้ว
พี่ด้วย
มันไม่มีไซส์ใหญ่บอง
หนูใส่ได้ปีห้าปีเลยนะเสื้อคูโบต้า หนูใส่คุ้มนะ